เสียงลมทะเลพัดเบาๆ คล้ายกระซิบกระซาบ ริมฝั่งทรายขาวสะอาดทอดยาวไกลสุดสายตา คลื่นลูกเล็กๆซัดสาดจังหวะคงที่ แดดอ่อนยามบ่ายทำให้เงาของต้นสนเรียวยาวเอนเอียงอย่างสงบ บ้านพักไม้หลังเล็กสีขาวครีมมีระเบียงไม้เก่าๆหันหน้าออกสู่ทะเล หลังคามุงจากจางสีด้วยแดดและลมเค็ม ตัวบ้านยกพื้นเล็กน้อย รอบบ้านมีพุ่มเฟื่องฟ้าสีชมพูอ่อนเบ่งบานเต็มที่ ดอกไม้ปลิวร่วงโรยลงพื้นโดยลมแรง บนเก้าอี้ไม้ผ้าทอลายดอก ตรงระเบียงบ้าน มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งเหม่อมองทะเล แอล อายุ 25 ปี รูปร่างโปร่งบาง ผิวขาวอมชมพู ผมยาวดำขลับถูกมัดรวบเป็นหางม้า หลุดลุ่ยเล็กน้อยจากแรงลม เธอสวมเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายสีฟ้าอ่อนแขนยาวที่พับขึ้นถึงข้อศอก กางเกงผ้าลินินสีครีมยาวถึงข้อเท้า เท้าเปล่าแนบกับระแนงไม้ เธอกุมแก้วเซรามิกสีฟ้าเข้มไว้ในมือ กาแฟดำยังมีไออุ่นลอยขึ้นเล็กน้อย แววตาของเธอทอดยาวออกสู่ขอบฟ้า ราวกับกำลังถามคำถามที่ไร้เสียง เสียงกระดิ่งที่ร้านกาแฟซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลดังเบาๆ ตามมาด้วยเสียงมอเตอร์ไซค์วิบากสีดำด้านที่จอดลงใกล้ๆ วิน อายุ 33 ปี เจ้าของร้านกาแฟ ทอมรูปร่างสูง 175 เซนติเมตร ไหล่กว้าง ผิวแทนจากการอยู่กลางแดด สวมเสื้อยืดสีขาวแขนสั้นฟิตพอดีตัว กางเกงยีนสีน้ำเงินซีกเก่า รองเท้าผ้าใบสีขาวเปื้อนทราย เขามีผมสั้นซอยด้านข้าง ด้านบนหวีเสยเบาๆ มีเคราจางๆริมฝีปาก ไม่ยิ้มแต่ดวงตาอบอุ่น วินแบกกระสอบเมล็ดกาแฟไว้บนไหล่หนึ่งข้าง ก่อนจะเดินผ่านระเบียงบ้านของแอล เงาของเขายาวทอดขนานกับเงาต้นสน กลืนกับเงาของหญิงสาวที่มองทะเลอยู่ วินหยุดเดินหันมามองเธอ กาแฟร้อนเข้ากับลมเย็นดีนะ แอลสะดุ้งเล็กน้อย หันมามองเขายิ้มบาง แปลกดีค่ะ รสขมกลับทำให้ใจอุ่นขึ้น วินพยักหน้าเพียงนิด รอยยิ้มบางแล่นผ่านดวงตา แล้วเขาก็เดินเข้าไปในร้านกาแฟ แอลยังคงนั่งอยู่ แต่สายตาเปลี่ยนจากขอบฟ้า มายังประตูร้านกาแฟบานเล็กที่เขาเพิ่งก้าวผ่าน เช้าวันใหม่ อากาศสดชื่นจนรู้สึกได้ถึงไอน้ำค้างบนพื้นไม้ แอลเดินเท้าเปล่าผ่านทางเดินเล็กๆ จากบ้านพักไปยังร้านกาแฟขนาดกระทัดรัดที่ตั้งอยู่ท่ามกลางต้นสนริมทะเล ตัวร้านไม้ ทาสีขาวเรียบ ออกแบบสไตล์วินเทจ มีป้ายไม้แขวนอยู่เหนือประตูทางเข้า เขียนด้วยมือว่า Wine and Brew ภายในร้านเปิดหน้าต่างบานใหญ่รับลมทะเล กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นไม้และกลิ่นทะเล โต๊ะไม้กลมขนาดเล็กวางประปราย ส่วนมุมหนึ่งของร้านมีเปียโนไม้เก่าและชั้นวางหนังสือสีน้ำตาลเข้ม แอล วันนี้เธอสวมเสื้อเดรสแขนกุดสีครีมอ่อน ผ้าลินินบางเบาพลิ้วไหวตามแรงลม ผมดำยาวปล่อยสยายเล็กน้อย มือข้างหนึ่งถือสมุดบันทึกขนาด A5 ปกผ้าใบสีเขียวซีดและดินสอสีไม้ธรรมชาติ ส่วนอีกมือถือแก้วลาเต้ที่เพิ่งสั่งจากเคาน์เตอร์ เธอเลือกมุมริมหน้าต่างที่มองเห็นทะเล วางสมุดลงบนโต๊ะไม้กลม เริ่มเขียนโน้ตเล็กๆ สายตาเหม่อไปยังภาพเงาของผู้ชายคนหนึ่งหลังเครื่องชงกาแฟ วิน เขาสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเทาเข้ม พับแขนขึ้นถึงข้อศอก กางเกงผ้าสีดำทรงกระบอก รองเท้าหนังแบบลำลองสีคาราเมล ในขณะที่เขากำลังบดกาแฟด้วยเครื่องมือบดมือแสงแดดยามสายส่องผ่านหน้าต่างกระทบกับแขนที่ขยับเป็นจังหวะ ความเงาของเขาทาบยาวบนพื้นไม้ เงาเคลื่อนไปพร้อมเสียงบดเมล็ดกาแฟที่นุ่มลึก วินเงยหน้ามองเธอ แววตานิ่งสงบ คุณชอบลาเต้ร้อนมากกว่ากาแฟดำสินะ แอลยิ้มอ่อนๆมุมปาก ใช่ค่ะ ความนุ่มมันทำให้ฉันใจเย็นขึ้นนิดนึง วินเดินมายืนใกล้ๆ ถือผ้าเช็ดมือ แล้ววันนี้เขียนอะไรลงในสมุดนั่นหรอ แอลนิ่งเล็กน้อยก่อนตอบเบาๆ เรื่องผู้ชายที่ไม่ยิ้มแต่ตาอบอุ่นมาก คำพูดนั้นทำให้วินชะงัก เขาไม่พูดอะไรแต่สายตาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ทั้งสองคนตกอยู่ในความเงียบ แต่เป็นความเงียบที่ไม่อึดอัด กลับเต็มไปด้วยบางอย่างที่ค่อยๆเบ่งบาน แสงแดดอ่อนยามสายทะลุผ่านม่านไม้ไผ่ที่ร้าน Wine and Brew ส่งเงาลายเส้นบนพื้นไม้เก่า ความเงียบในร้านกาแฟวันนี้ไม่ได้ว่างเปล่า หากเต็มไปด้วยเสียงลมหายใจเบาๆ กับเสียงคลิกของกล้องฟิล์มตัวหนึ่ง แอล วันนี้เธอสวมเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายแขนยาวสีขาว ปลายชายถูกปล่อยหลวมทับกระโปรงยาวพลิ้วสีกรมท่า มีลายดอกไม้เล็กๆ เท้าเปล่าของเธอเหยียบพื้นไม้เสียงเบา มือหนึ่งถือกล้องฟิล์ม สีดำด้าน สายคล้องคอหนังเก่าเริ่มซีด เธอเริ่มเคลื่อนตัวเงียบๆไปยังมุมของร้าน กดชัตเตอร์ทีละภาพ แสงย้อนส่องกระทบเลนส์สะท้อนประกาย วิน วันนี้เขาสวมเสื้อยืดคอกลมสีดำเรียบ กางเกงยีนส์เข้มพับปลายขึ้นเหนือข้อเท้าเล็กน้อย รองเท้าหนังทรงบูทสีสนิม เคราจางๆ เพิ่มความดิบเล็กน้อยให้ใบหน้าเรียบสงบ เขานั่งลับมีดครัวหลังร้าน ใต้ต้นสนที่เงาร่วงเป็นริ้วๆ ทอดผ่านร่างของเขา วินเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงแชะจากกล้อง แอลยกกล้องขึ้นอีกครั้ง สบตาเขาผ่านช่องมองภาพ ทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไร แต่เหมือนมีบางอย่างถูกบันทึกลงไปในฟิล์มและในใจ แอลกดกล้องแล้วลดลง คุณดูเหมือนคนที่อยู่ในหนังขาวดำยุคเก่าเลยนะคะ วินยิ้มมุมปากมองเธอเฉยๆ ก่อนตอบกลับเบาๆ ถ้างั้นคุณก็คงเป็นช่างภาพที่เก็บความทรงจำไว้ได้ดีที่สุด ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ ในน้ำเสียงนั้นมีบางอย่างอบอุ่นแบบที่ไม่ต้องพูดต่อ เงาของต้นสนสั่นไหวบนผนังไม้ แสงแดดล้อกับฝุ่นในอากาศทุกวินาทีเหมือนหยุดนิ่ง ยามเย็นมาเยือนอีกครั้ง พระอาทิตย์ลาลับลงสู่เส้นขอบฟ้า เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังเป็นจังหวะ คล้ายหัวใจที่เต้นช้าแต่มั่นคง วินและแอลเดินเคียงกันบนชายหาด ผืนทรายทอดยาวแนบทะเล ลมเย็นพัดเอาเส้นผมของแอลปลิวไหว ฟ้ากลายเป็นสีส้มอมชมพู ตัดกับสีน้ำเงินของทะเลที่สะท้อนเงาอาทิตย์ อากาศชื้นนิดๆจากไอละอองคลื่นแสงเย็นเฉียงๆ ทอดยาวไปบนพื้นทราย แอล วันนี้เธอสวมชุดเดรสยาวผ้าชีฟองสีฟ้าอ่อน แขนยาวซีทรู ปลายผ้าแนบไปตามขาเมื่อเธอเดินเท้าเปล่าบนทราย ผมถูกรวบครึ่งศีรษะด้วยกิ๊บสีเงินเป็นรูปปีกนกเล็กๆ ใบหน้าที่ไร้เครื่องสำอาง มีเพียงลิปสีชมพูจางๆ สะท้อนแสงอาทิตย์อ่อนๆ ได้อย่างลงตัว วิน เขาสวมเสื้อเชิ้ตผ้าลินินสีทราย ปลดกระดุมบนสุดสองเม็ด กางเกงผ้าสีครีมพับปลายถึงข้อเท้า เดินเท้าเปล่าข้างเธออย่างเงียบๆ ในมือเขาถือรองเท้าของแอลคู่หนึ่ง รองเท้าแตะสายไขว้สีเงินวาวเล็กน้อย และยื่นให้เธอโดยไม่พูดอะไร คุณชอบทะเลเหรอ แอลสายตามองคลื่น ก่อนพยักหน้าเบาๆ ชอบ มันเหมือนมีใครสักคนกำลังฟัง แม้ว่าเราจะไม่ได้พูดอะไรเลย ผมเองก็ชอบทะเล เพราะมันไม่ตัดสินคนจากอดีต แอลเงียบไปหนึ่งจังหวะก่อนจะยิ้มบางๆ ราวกับเข้าใจความหมายในถ้อยคำของเขา เงาของทั้งสองทอดยาวไปกับแสงสุดท้ายของวัน รอยเท้าบนทรายทับซ้อนกันเป็นจังหวะ เงาโค้งของแอลกระทบกับพื้นทรายเบื้องหน้า ราวกับภาพในความฝัน เช้าตรู่ในร้านไวน์แอนด์บริว แสงแดดแรกของวันลอดผ่านกระจกหน้าร้านสีชาอ่อนๆ ภายในร้านมีกลิ่นหอมของกาแฟบดใหม่และเสียงคลื่นแผ่วๆ จากลำโพงลับหลังเคาน์เตอร์ บาริสต้าแอลกลับมาที่ร้านอีกครั้ง ครั้งนี้เธอมาเพื่อเริ่มต้นบางอย่างที่มากกว่าแค่กาแฟ ภายในร้านไม้โทนอบอุ่น โต๊ะไม้สนเคลือบเงาเรียงตัวเป็นระเบียบ แสงสว่างนุ่มนวลส่องผ่านม่านขาวบาง ต้นไม้น้อยในกระถางเซรามิกประดับตามมุมต่างๆ บรรยากาศชวนให้ลมหายใจช้าลง แอล เธอสวมเสื้อคาร์ดิแกนไหมพรมสีครีมอ่อนคลุมทับเดรสสายเดี่ยวสีเบจยาวระดับเข่า ผมหยักโศกเล็กน้อยเพราะความชื้นจากทะเลเมื่อคืน ริมฝีปากแตะสีชมพูกุหลาบอ่อน ใบหน้าไม่มีเครื่องสำอางอื่น เธอถือกล่องไม้เก่าใบหนึ่งมาในมือ กล่องนั้นเต็มไปด้วยซองฟิล์มเก่าและกล้องตัวหนึ่ง วิน เขาสวมเสื้อยืดแขนยาวสีเทาอ่อน กางเกงชิโน่สีกากี ผ้ากันเปื้อนสีน้ำตาลอ่อนพาดอยู่รอบเอว ผมถูกรวบตึงด้านหลังแบบไม่ตั้งใจ ลอยยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นแอลเดินเข้ามาในร้าน มือเขาหยิบแก้วเซรามิกสีขาวด้าน เสิร์ฟกาแฟลาเต้ที่มีลาเต้อาร์ตรูปใบไม้ละเอียดเป็นพิเศษ แอลยื่นกล่องให้วิน มันเป็นบันทึกของฉัน ทั้งหมดที่ฉันเคยถ่ายไว้ตั้งแต่เรียนปีหนึ่ง วินรับกล่องเปิดดูซองฟิล์มอย่างระวัง คุณกำลังจะเริ่มนิทรรศการเหรอ แอลพยักหน้าช้าๆ อาจจะ แต่ไม่ใช่ที่แกลเลอรี่ใหญ่หรอก ฉันอยากจัดที่นี่ วินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนยิ้มมุมปาก ร้านนี้พร้อมเสมอสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นใหม่ เงาของแอลและวินสะท้อนบนพื้นไม้ เงาผ่านแสงอ่อนๆจากแก้วกาแฟที่ไอน้ำยังลอยขึ้นอยู่ ราวกับเวลาหยุดนิ่งอยู่แค่ตรงนี้ บ่ายวันนั้น สายฝนเริ่มโปรยปรายเมื่อแอลเดินออกจากร้านกาแฟ เธอเพิ่งวางแผนจากการจัดนิทรรศการถ่ายภาพร่วมกับวินที่ร้านไวน์แอนด์บริว แต่สายตาเธอกลับหันไปยังเห็นหญิงในชุดเครื่องแบบตำรวจที่ยืนอยู่ตรงมุมตึกฝั่งตรงข้าม คนที่เธอไม่ได้เจอมา3 ปี ถนนสายแคบที่ปูด้วยหินทรายเก่า ฝนตกบางเบา สะท้อนแสงไฟจากร้านรวงริมถนนและแสงจากหน้าต่างชั้นสองของตึกเก่า ร่มสีเข้มของผู้คนเดินผ่านตัดกันกับฉากหลังหม่นๆของเมือง แอล เธอสวมเสื้อโค้ทกันฝนสีเทาหม่นแบบยาวคลุมเข่า ผ้าพลิ้วปลิวเบาในลมเปียก ข้างในเป็นเดรสไหมพรมสีเบจเข้ารูป ผมถูกรวบขึ้นครึ่งศีรษะด้วยกิ๊บเล็กๆสีดำ ใบหน้าเปลือยเปล่ายามไร้แสงอาทิตย์ เธอไม่มีร่ม มีเพียงกล้องฟิล์มที่ห้อยอยู่ตรงคอ วิน เธอสวมชุดตำรวจหญิงแบบครึ่งทางการ เสื้อเชิ้ตแขนยาวพอดีตัวสีกรม กางเกงขายาวสีดำสนิท รองเท้าหนังเคลือบเงา ผ้าคลุมไหล่ต้านฝนแบบกันน้ำสีเข้ม เธอยืนพิงกำแพงริมถนนคาบบุหรี่ไว้ที่ริมฝีปากข้างหนึ่ง เธอไม่ได้สูบ แต่ใช้มันเป็นข้ออ้างในการยืนมองใครบางคนอย่างแนบเนียน แอลเดินเข้าไปใกล้ยิ้มจางๆ คุณยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ วินทอดสายตามองนานก่อนถอนหายใจเบาๆ คนบางคนไม่รู้จะไปไหน ถ้าที่เดียวที่เคยอบอุ่นที่สุดมันอยู่ตรงนี้ 3 ปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยเลิกรอเลยนะ ฉันรู้ เพราะฉันก็ไม่เคยเลิกมองหาเธอเหมือนกัน เงาทั้งสองทอดยาวบนพื้นหินเปียกสะท้อนแสงไฟนีออนจากร้านกาแฟตรงข้าม เงาร่มจากคนแปลกหน้าที่ยืนหลบฝนกลายเป็นกรอบภาพธรรมชาติให้ทั้งคู่ หลังจากฝนซา ทั้งแอลและวินเดินด้วยกันใต้ฟ้าเปียกชื้น เส้นทางสั้นๆสู่ห้องดาดฟ้าของวินกลายเป็นเส้นทางยาวที่สุดในความรู้สึก พวกเธอไม่พูดอะไรกันเลยตลอดทาง แต่เงาที่เดินเคียงข้างกันกลับเต็มไปด้วยถ้อยคำที่ยังไม่กล้าเอื้อนเอ่ย ดาดฟ้าโล่งบนตึกสูงสามชั้น ไม่มีอะไรนอกจากรั้วเหล็กกันตก เก้าอี้พับเก่าๆ และชุดโต๊ะไม้เตี้ยหนึ่งชุด ไฟนีออนจากตึกใกล้ๆส่องเข้ามาผ่านหมอกเบาๆจากไอน้ำฝน ดวงดาวจางๆแทรกผ่านเมฆ เทียนเล่มเล็กๆบนโต๊ะให้แสงสีอุ่น แอล เธอเปลี่ยนเป็นเสื้อคอกลมแขนยาวผ้าคอตตอนสีขาวซีด ใส่ทับด้วยเสื้อไหมพรมเปิดหน้าแบบบางสีเทา กางเกงยีนเอวสูงขาเต่อ ผมถูกปล่อยลงและเริ่มแห้งด้วยลมกลางคืน วินถอดเสื้อเครื่องแบบออกเปลี่ยนเป็นเสื้อยืดสีดำเข้ารูปและแจ็คเก็ตหนังสีน้ำตาลเก่าๆ กางเกงยีนซีดและรองเท้าบูทหนัง ผมเปียกยังไม่แห้งดี ดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยังไม่ปล่อยไปไหน แอลมองไปยังเมืองข้างล่าง ทำไมวันนี้คุณถึงหายไป ทั้งที่เรานัดกันไว้ว่าจะไปด้วยกัน วินกลืนน้ำลายก่อนจะตอบเบาๆ ฉันไม่กล้า ฉันกลัวว่าจะทำให้เธอเจ็บมากกว่าเดิม แอลหันกลับมามอง การที่คุณหายไปโดยไม่มีคำลา มันไม่เจ็บน้อยกว่าหรอก วินเดินเข้ามาใกล้ เงาเราสองคนซ้อนกันใต้แสงเทียน แล้วตอนนี้ล่ะ ฉันยังมีโอกาสไหมที่จะขอโทษและขอเริ่มใหม่ ฉันยังไม่ไปไหน เพราะใจฉันยังอยู่ที่เดิม เงาของทั้งสองทอดตัวแนบกับบนพื้นปูนของดาดฟ้า แสงเทียนสร้างความอบอุ่นแต่เปลี่ยวเหงา ลมพัดผ้าม่านเก่าที่ปลิวผ่านราวระเบียง สะท้อนการโอบรับกันทางสายตา หลังค่ำคืนของคำสารภาพ แอลและวินกลับมาใช้ชีวิตที่ดูเหมือนปกติ แต่ในใจทั้งคู่ต่างรู้ว่าเส้นบางๆของความรักได้เริ่มแทรกซึมเข้ามาแล้ว แต่ทว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองกำลังจะถูกทดสอบด้วยความจริงที่แอลซ่อนไว้มาตลอด ห้องนั่งเล่นกว้างใหญ่สไตล์วินเทจผสมลักชัวรี่ เฟอร์นิเจอร์สีเบจทองแดงและไม้สักเงา ตัดกับแสงแดดช่วงเย็นที่ลอดผ่านม่านผ้าแพร ผนังด้านหนึ่งประดับด้วยภาพถ่ายเก่าๆของเจ้าพ่อมาเฟียที่กำลังยิ้มอ่อนๆ ข้างหญิงสาวตัวเล็กแอลในวัยเด็ก แอล วันนี้เธอสวมเสื้อเชิ้ตผ้าซาตินแขนยาวสีงาช้าง ปล่อยชายทับกางเกงผ้าทรงตรงสีอ่อน ริมฝีปากทาลิปสีนูด ดวงตาหวั่นไหว แม้จะยิ้มแต่ก็ไม่สามารถปิดความอึดอัดภายในได้ วินอยู่ในชุดลำลองเสื้อยืดสีเทาเข้มทับด้วยเสื้อเชิ้ตลินินแขนยาวสีเขียวทหารแบบไม่ติดกระดุม กางเกงยีนเข้ารูปรองเท้าผ้าใบเก่า ผมถูกรวบหลวมๆด้านหลัง ข้อมือข้างหนึ่งมีผ้าพันแผลบางๆ จากเหตุการณ์ไล่จับคนร้ายเมื่อวาน วินหยิบกรอบรูปขึ้นดู เขาคือพ่อเธอเหรอ แอลนิ่งไปชั่วครู่ ยิ้มจางๆ ใช่ เขาเป็นทั้งฮีโร่และคนที่ทำให้ฉันต้องแสดงเป็นคนอื่นอยู่ตลอดเวลา หมายความว่ายังไง แอลเดินมาช้าๆ นั่งลงตรงข้ามวิน ฉันไม่เคยบอกใครเลยว่าฉันเป็นลูกของเจ้าพ่อมาเฟียใหญ่ในฝรั่งเศส ฉันอยากใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา อยากให้ใครสักคนรักฉันที่ฉันเป็น ไม่ใช่ชื่อสกุลของฉัน วินเงียบไป มองเธอด้วยสายตาลึกซึ้ง แล้วเธอคิดว่าฉันจะกลัวเหรอ แอลน้ำตาคลอแต่ยิ้ม ไม่รู้สิ แต่ฉันกลัวที่จะสูญเสียคุณเพราะความจริงที่ฉันเป็น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ